สวัสดีครับผมวันนี้คุณผู้ชมกับช่อง Football_Time นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการสุ่มแพ็คนักเตะตามที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันมาเนิ่นนานนั่นเอง ซึ่งก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับกูเชื่อว่า ลงคลิปครั้งหนึ่งนี้ไปยาวเลยนะผมลากยาวไปลงวิดีโอ short อย่างเดียวนะครับผมก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเพชรประมาณ 15,027 นะครับผม 27 เพชรนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากมากเลยเนาะจากตอนแรกนี่จะบอกเลยว่ามีแค่100กว่าเพชรเองนะครับเพราะเอาไปเปิดเล่นเองหมดแล้วนะโอเค ส่วนเงินเนี่ยเราก็จะเป็นสภาพเดิมนะครับ ยังคงอยู่สภาพเดิมนะเพราะเอาไว้ซื้อนักเตะครับผม ว่าเป็นเพราะติดเรื่องเรียนด้วยนะครับผมมันต้องทั้งเรียนด้วยทั้งลงคลิป TikTok ด้วยมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับ โอเค แพ็คแรกเปิดประเดิมก่อนครับ เอาเป็นชุดรวมประจำวัน trick or treat trick or treat นะครับผม โอเค OVR 98 เป็นโบนัสนะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ โอ้ยโอเคเปิดแพ็ค โอเคลิ้นพันหมดแล้วนะครับผมโอเคมาเปิดแพ็คอันแรกเลยแพ็คอันแรกก็จะเป็นเหรียญ นะครับกับ นักเตะ เล็กน้อยอันนี้แค่เซิร์ฟครับแพ็คต่อไปอันนี้ของจริงครับ OVR 98 ถึง OVR 103อ่ะโอเคขอให้อีเก้คาสยาเถอะโอเคมาครับ มาเป็น trick or treat ครับ โอ้โหอะไรเนี่ย ไอแลนด์ FT โห คือแบบดีครับดีดีดีเอาแต่ผมลืมแคปภาพไว้ นี่ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะโหดกว่ากองหน้าผมอีกนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเราสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับแพ็คหนึ่งแพ็ค โอเคเรามาต่อเนื่องกันที่แพ็คที่2เลยนะครับแพ็คที่2ที่จะเปิดนี่เราจะเปิดเป็นแพ็ค OVR 97 ถึง 103 ครับ ดิปตาโดเรสนะครับผม โอเคมากดไปเลยครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับ OVR 97 ถึง 103อันนี้แพ็คแรกเราเปิดเซิร์ฟประเดิมไปก่อนแล้วครับ โอเคแพ็คต่อไปสองแสงแพงเสมอ สูตรจ่าแฮมไรเดอร์ใช้มากี่นะตอนนั้นแล้ว นะครับก็ยังคลังเหมือนเดิม ตัวนี้พี่แฮมเขาเปลี่ยนสูตรเยอะมากนะครับผมโอเคถ้าพี่แฮมไรเดอร์เห็นคลิปแบบนี้ก็ช่วย คอมเมนต์ให้ผมเห็นได้นะครับโอเคไปเลยครับตัว98เซนเตอร์แบ็คครับ เชตาเลียนนะครับ เชตาเลียนหรือเปล่า อ่านไม่ค่อยออกนะครับ 3,000เลยแล้วกันน่าอยากดูอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะผมรู้นะครับ โอเค ดูตัวอย่างในแพ็คก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับผม ก็ไม่เชิงคอนเทนต์มากนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเรากดไปเลยนะครับ แพ็คแรกเปิดประเดิมเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเปิดประเดิมเซิร์ฟเนาะ <coughs> แพ็คต่อไปครับสองแผกสองแสงแพงเสมอ สูตรจ่ายแฮมไรเดอร์สูตรนี้ใช้มานักต่อนักแล้ว ก็ครั้งทุกครั้งต้องพูดอย่างนี้ซ้ำๆนะครับ ถึงจะดวงดีสูงได้ โอเคไปครับ ขอธงดีๆธงดีๆธงดีๆเม็กซิโก GK โอ้โหเม็กซิโก โหยา99ครับ เจม เจม เจมเนส นะครับเจมเนส142 ล้าน แล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่เอาก็ได้นะครับเกรงใจเนาะ โอเคแล้วก็มาเดินทางก็ได้หลายแพ็คมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพชรจากตอนแรกมีเพชร15,047 เพชร ตอนนี้เราเหลือ 6,027 เพชรนะครับ ผมเหลือเศษนะ โอเค เพราะฉะนั้นครับโอเค เราเอาแพ็คเปิดฟรีด้วยเรากดไปเลยนะ ยังไงเราก็ต้องไม่หวังอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็เปิดรับแพ็คฟรีไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ ได้เป็น Danger <laughs> ชื่อก็อันตรายนะครับ Danger อันตรายนะครับผม อูเส้นตื้นมาก แพ็คฟรีวันแห่งความตาย แพ็คนี้ละกัน 88 OVR 88 ถึง 103 นะครับผม1,500 เพชร ดีจะกดอีกไหม อ่ะกดเลยแล้วกันนะครับเราไม่คิดมากอะไรขนาดนั้น โอเค แพ็คมาตรฐาน Trick or Treat นะครับ กดไปเลย ได้เป็นฟานได มาจ้า โอ้โห นอกลีกหมดเลย นะครับผม <laughs> ต่อไปก็เป็นแพ็คนี้ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าตาย <laughs> น่าจะอันตรายนะดูแพ็คนี้ ไม่ดู เราไม่ดู ไม่ดู เราปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้โห เห็น ถูกซะด้วย โอเค โอเค โอเคถือว่าไม่แย่ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ นี่ไง นี่ ไม่เห็นได้ไงเนี่ย แพ็คริปตาโดเรสนะครับ ยังเหลืออีก 1,500นะครับ โอ้ย โอ้ย เปิดแล้วขนลุกเลยอย่างนี้ 4 5 6 7 8 9 10โอเค แพ็คนี้ โอ้โหทำไมมันเหมือนล็อกยังไงไม่รู้อะแต่ผมไม่ได้ล็อกนะ กดมั่วๆไปนะครับ แพ็คมาตรฐาน Trick or Treat แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ ขอลุ้นๆหน่อย โอเค เปิดไปเลย Walk มา โอ้ย Walk มาซะด้วย เป็น แบ็คโอ้โห อังกฤษ CM ฟอเรสใครเนี่ย เอเดซอน เอเดซอน โอ้มีมาร์เคด้วย ทำไมไม่เอาร่าง 91 มาครับ ผมเอาร่าง 88 มาทำไมมาร์เค นะ ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับค่อนข้างจะดีเลย ขอกราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอลาไปก่อนในวันนี้นะครับผม บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เนาะโอเคกลับเอาเป็นว่าเรากลับมาให้หายคิดถึงแล้วกันบ๊ายบาย
ขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับใครที่ดูจนมาถึงจุดนี้นะ ก็ขออนุญาตนะครับ กดติดตามผมหน่อยนะ เพื่อจะให้เป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ